หลวงพ่อเงินนั้นมีความผูกพันกับวัดไทยน้ำ มายาวนานถึงสามสิบห้าปี เพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินนั้น ถือว่าวัดไทยน้ำนั้นเป็น แหล่งที่ น่าอยู่แล้วก็เป็นสถานที่น่าเลี้ยง ช้าง และเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่หลวงพ่อชอบ หลวงพ่อเขียวซึ่งมาเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ก่อน หลังจากนั้นแล้วก็มีหลวงพ่อเงินมาอยู่ด้วย หลวงพ่อเงินท่านมีเมตตาสูง ใครไปมาหาสู่แกชอบ คุยตลกปกฮา แกไม่ใช่คนคน เคร่งขรึมเป็นคนร่าเริงอยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อเงินก็มีคน รู้จักมักคุ้นมากมาย แล้วก็ได้ชักนำเชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างไกลในกรุงเทพ ได้มาหาแล้วก็มาช่วยกันทำนุบำรุง เกี่ยวเรื่องการสร้างโบสถ์ สร้างหอระฆัง สร้างกุฏิวิหารต่างๆเหล่านี้ก็คือโบสถ์นั่นน่ะบานโบสถ์ทำด้วยมือของท่านเองใช้ขวานเฉาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นก็เหลือเพียง ซากโบสถ์เก่า ที่วัดไทยน้ำมีสิ่งที่ให้ญาติโยมดูก็คือมีบาตรมีมีดหมอที่แกได้ใช้เจียกยาให้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่ของหลวงพ่อเงินได้ใช้ แล้วก็อยู่ที่วัดไทยน้ำมาตั้งแต่ดั้งเดิม สถานที่ของวัดไทยน้ำเนี่ยในเมื่อเข้าวัดมาแล้วนั้นนะก็คือหนึ่งก็คือนมัสการหลวงพ่อเงิน บนวิหาร บนวิหารก่อนเพราะว่าบนวิหารนั้นเป็นหลวงพ่อเงินรูปปฏิมากรของแท้ ดั้งเดิมคืออยู่บนวิหาร มีพระ ที่หลวงพ่อเงินได้ สร้างเขาไว้ในอุโบสถหลังเก่า ข้างล่างก็จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ขวามือ เข้ามาดูพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเงิน ในพิพิธภัณฑ์นี้จะมี วัตถุ ต่างๆอาทิเช่นมีบาตร หลวงพ่อเงินมีมีดหมอหลวงพ่อเงิน มีอัฐิธาตุหลวงพ่อเงินเราก็เก็บหลังคาเก็บไอ้ไอ้จั่วเขาไว้ เพื่อเป็นสักขีพยานในการที่หลวงพ่อได้ ทำด้วยมือเองเมื่อดูพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่ด้านหลังด้านฝั่งตะวันออก